ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิท ยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่คุณอาจจะกำลังมีความรู้สึกดีๆกับเพื่อนสนิทของคุณ หรือเพื่อนในกลุ่มของคุณแล้วก็อยากจะรู้ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ มาฟังคำนายกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะ ทักข้อความมาขอจองคิวกันก่อนได้เลยสับสดๆกันนะอ่ะก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมธาโรให้ด้วยนะคะอ่ะมาดูพลังงานกันเลยค่ะว่าเพื่อนของคุณคิดอย่างไรกับคุณหวา ต้องบอกเลยมีเกณฑ์เหลือเกินว่าเขาน่าจะรู้สึกตรงกับคุณด้วยนะ มีโอกาสว่าใจตรงกันหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาเองก็น่าจะตกหลุมรักคุณอยู่เหมือนกัน ต้องบอกเลยดูจากพลังงานนะไพ่ The Lovers ขึ้นเลยนะดูจากพลังงานต้องบอกเลยเป็นไปได้เหลือเกินว่า คุณไม่ใช่แค่คนเดียวที่คิดไม่ซื่อเขาเองก็คิดไม่ซื่อกับคุณเหมือนกัน มีโอกาสมีเกณฑ์เหลือเกินว่าเขาเองก็รู้สึกดีๆกับคุณอยู่เหมือนกันรู้สึกพิเศษกับคุณอยู่เหมือนกันหรือมีใจที่ตรงกันนะงานนี้ต้องบอกเลยนะโอกาสที่จะสมหวังสำเร็จในเรื่องของความรักโอกาสที่จะได้คบกันมีสูงมากเออดูจากพลังงานต้องบอกเลยเผลอๆคุณกับเขาก็รู้จักกันมานานแล้วนะเพื่อนๆในกลุ่มอาจจะรู้ด้วยแล้วก็เป็นพ่อสื่อแม่ชักยุยงส่งเสริมสนับสนุนทำให้คุณกับเขาได้รักกันอันนี้มีโอกาสเลยนะขอแสดงความยินดีด้วยเลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ที่แอบหลงรักเพื่อนสนิทหรือเพื่อนในกลุ่มอยู่ต้องบอกเลยมีโอกาสมีเกณฑ์ว่าเขาก็รู้สึกพิเศษกับคุณอยู่เหมือนกัน เขาเองก็คิดกับคุณเกินเพื่อนอยู่เหมือนกันแล้วมีเกณฑ์เหลือเกินว่าคนรอบข้างเพื่อนรอบข้างก็รับรู้ความรู้สึกนี้แล้วจะช่วยกันผลักดันช่วยกันส่งเสริมช่วยสร้างสถานการณ์หรือทำให้คุณกับเขาได้สมหวังสำเร็จในเรื่องของความรักในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนเออ ใครรับคำทำนายอย่าลืมพิมพ์รับคำทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณยืนยันรับคำทำนายของคุณและยืนยันว่าคุณจะสมหวังนะจ๊ะยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยเลยและที่สำคัญ